โดนเลย อืมกัดครับ กัดเลย อืมกัด อืมกัด ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับทุกท่านก็วันนี้ พามาออกหมายองครักษ์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมอยู่ คลองสิบห้านะครับ เพิ่งมาถึงหมายนะครับ แดดกำลังจะออกนู่น <laughs> เดี๋ยวไล่ตีหมายนาหมายข้างทางนะครับ เจอหมายนาพอดี นะครับอุปกรณ์วันนี้ที่นำมาใช้นะครับสตีท เอ ทู นะครับซ้ายรอบเจ็ดคันเป็น ที เอส เอฟ นะครับซาบูทาแปดขีดสิบหกนะครับ ของน้าตุ้มนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันครับวันนี้จะมีผลงานครับกี่แต้มนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจัดอุปกรณ์เดี๋ยวไปลุยนะครับ นาเพิ่งเกี่ยวนะครับ โอ้ย ยุง หนามเตยครับ มีช่องนิดเดียวนะครับ โอ้มีเผื่อล้มให้วะ โดนครับ ตัวนิดเดียว ใส่ปลาแดด ไม่โตครับเดี๋ยวเก็บไปก่อน นี่ครับผม หนามเตยลิมิเต็ดนะครับ เหยื่อจากค่ายจำนะครับเป็นหมายนา เขาเพิ่งเกี่ยวนะครับตรงนี้ มันเป็นช่องหน่อยเดียวนะครับตรงมุมนี้ <laughs> ลองตีดูครับรู้เรื่องครับผมปลาช่อน ไซส์ป๊อกๆนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตีกันต่อ หนามเตย ตีหน้านี้นะครับ แดดก็แรง สวยทั้งสองหน้าเลยนะครับ กบยางเป็นหนึ่งนะครับหนามเตย limited นะครับ กัดครับ โดนเลย อยู่ริมริมนะครับใสสวยเลย โอ้โห นี่ครับผม กบยางเป็นหนึ่งนะครับหนามเตย ตัว limited นะครับตัวนี้ กัด ริมนะครับเป็นหมายนาข้างทางเลยนะครับ ช่วงแดดๆยังกัดนะครับ นาสวยมากนะครับไม้นี้ ครับ แดดก็แรง <laughs> โดนขอบปากจะหลุดอยู่แล้ว นี่ครับผม หนามเตย limited นะครับจากค่าย JUMP ฝากด้วยครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไป หนามเตย limited ครับ หมายนานะครับ อืมกัดครับ อืมกัดครับ กัดเลย หมายเดียว ตีตามร่องรถเกี่ยวนะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ครับ หนามเตย limited ไซส์อ้วนๆอยู่นะครับปลานาครับสภาพหมายเป็นหมายนาครับมุมนาตรงนี้ตีตามร่องรถเกี่ยวเนี่ยดูเรื่องครับไม้เดียว หนามเตย ก็ นี่ครับเหยื่อจากค่ายจำนะครับผม ลายนะเป็นหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อ หมายนานครับ ลองริมๆดู <coughs> กบยางเป็นหนึ่งนะครับหนามเตยครับ ตัว limited นะครับ ไม่อยู่ อะไรวะ เบ็ดไม่พลิก กบยางเป็นหนึ่งครับ ขึ้นน้ำ อืมกัด ไซส์ปลาเค็ม เท่ากับตัวที่แล้วเลย พอๆกับตัวที่เมื่อกี้นะครับ น้ำเตยลิมิเต็ดครับ นี่ เป็นหมายท้องนาครับน้ำไม่เยอะนะครับตีตามร่องนะรู้เรื่องนะครับผม น้ำเตยลิมิเต็ดจากค่ายจำนะครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ ตีต่อครับ น้ำเตยลิมิเต็ดครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ไซส์ปลาเค็มอีกแล้ว นี่ครับ โดนอีกแล้วน้ำเตยลิมิเต็ดนะครับจากค่ายจำ นี่ครับ ปลาเค็มอุ้ย เล็กกว่าเมื่อกี้นะครับ ไม้ที่เดิมเลยสามแต้มละ น้ำเตย จากค่ายจำไม้น้ำเป็นหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ผลดีเลยไม้นา สุดยอด น้ำเตย แรงแรงขึ้นครับ น่าจะไม่เข้าปากตัวเล็ก อืมหลุมแล้ว กัดเลยนะทีนี้ อืมกัด ติดกัดลูกปลาเมื่อกี้นะครับ โดน จะต้องส่งงาน <coughs> น้ำเตยลิมิเต็ดอีกแล้วนะครับ ก็เป็นหมาย นานะมุมนาตรงนี้ <laughs> สี่แต้มนะครับนานี่มุมนี้ รู้เรื่องครับผมหนามเตย จากค่ายจำนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อครับ มาซ้ำอีก ตรงไหนมันขึ้นน้ำตีไปตรงนั้นครับ รู้เรื่องเลย เมื่อกี้เห็นกัดลูกปลาตรงมุมนั้นลองตีไปกัดเลยนะครับ ไป อืม โดนอีกครับ ตัวนี้ ใสพอๆกันนะครับปลา ปลานานะครับ ไซส์ไม่ค่อยโตนะ แต่ตัว มีเยอะนะครับนานี้ขึ้นน้ำเยอะเลย นี่ครับหนามเตยลิมิเต็ดนะครับจากค่ายจัม <laughs> มุมเดิมห้าแต้มนะครับ เนี่ยตีแค่ตรงนี้นะครับเปิงเนี่ย รู้เรื่องครับผมหนามเตยฝากไปด้วยนะครับหนามเตยจากค่ายจำนะครับหมายน้ำเป็นหนึ่ง ลุยกันต่อ ลองลองเล็กๆนะครับ ลองข้างนาเนี่ย โอ้โหกระเด็นมานี่เลย โดนจริงๆครับ โดนไม่กี่ไม้โดนเลย หนามเตยลิมิเต็ดครับนี่ตีไปไม้เดียว ล่องอย่างนี้นะครับรู้เรื่องครับ หนามเตย โอเคครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้เวลานะครับเก็บของกลับบ้านแล้วฝนก็มาแล้วฝั่งนู้น ครึมๆมาแล้วนะครับก็วันนี้ก็ได้ไปหลายแต้มอยู่นะครับกี่แต้มเจ็ดแปดแต้มจำไม่ได้ ครับหมายนา โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยมาซ้ำใหม่นะครับวันหน้า ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปเก็บของกลับบ้านกันครับ ฝนมาแล้ว